ก็อันนี้ก็คือเป็นแปลงที่โตเต็มที่แล้ว
ใช่อายุก็ใกล้ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วน่าจะอีกไม่เกินสี่วันน่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วครับ
เนาะ อืมนี่ไซส์ต้นก็คือประมาณนี้นะครับ
ครับ
อืม แล้วเนี่ยกว่าจะมาถึงวันเนี้ยแบบว่ากว่าที่มันจะโตมาขนาดเนี้ย เอ่อ อย่างอย่างที่ผมสงสัยก็คือแล้วแล้วแมลงเราจะจัดการยังไงอ่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ผม
เพราะเราเป็นระบบเปิดด้วย
ครับไอ้ที่ผมเฝ้าระวังก็คือมีอยู่สองอย่างก็คือหนอน
อืม
หนอนก็คือเราทุกอาทิตย์เราจะพ่น พ่นเขาเรียกว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียชื่อ บี ที อะครับ
แบคทีเรียบีทีอ๋ออืม
ใช่ก็คือจะพ่นในพวกนี้ก็คือจะพ่นตอนเย็น
อืม เพราะเพราะอะไรต้องพ่นตอนเย็นนะครับ
ก็คือเพราะพวกนี้มันเป็นพวกแบคทีเรียพวกเชื้อราพวกอะไรเงี้ย
ครับ
คือถ้ามันโดนแสงอะคือมันจะตายพวกนี้มันเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิต
อืม อ๋อมันจะยังไม่ทันออกฤทธิ์ยังไม่ทันฆ่าหนอนเลยตัวเองตายซะก่อนแล้วเพราะว่าเจอเจอแรก
ครับ ใช่ ใช่ แล้วหนอนแล้วแล้วหนอนมันชอบมาออกฮะออกตอนคืนเนี่ยเราก็จะสามารถพ่นโดนตัวได้ง่าย
อื ม อ๋อ
ครับ
คือคือหนอนมันจะออกมาอย่างนี้เฮ้ยอืม
อ่าออกออกมาโผล่ตัวให้เห็นพอเวลาร้อนมันจะค่อยมันจะหลบซ่อน
อืม แล้วชั่วข้ามคืนเนี่ยเพียงพอใช่ไหมครับในการที่จะกำจัดหนอนได้
อ๋อปกติเรา ถ้าให้เป็นสม่ำเสมอคือเราเราควรจะพ่นทุกๆอาทิตย์
อืม
อ่าทุกๆอาทิตย์มันก็จะไม่มี
อืมในแต่ละฤดูนี่แตกต่างกันไหมครับ
อ๋อแตกต่างครับเราก็ต้องสังเกตว่าถ้าหนอนที่ผมสังเกตนะมันก็จะเป็นพวก
อืม ครับ
ปลายฝนต้นหนาวมันจะเยอะหนอนพวกผีเสื้อมันจะเยอะ
อืม อืม
แต่ถ้าหน้าร้อนนะผมจะโดนพวกเพลี้ยไฟ
อ
เพลี้ยไฟเราจะใช้พวกเชื้อราบิวเรียในการฉีดพ่น
ืม อืมอันนี้คือว่ากันในเรื่องของของเอ่อศัตรูพืชนะครับแต่ทีนี้แหละ
ใช่แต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 ่พืชแต่ละอย่างศัตรูพืชมันก็แตกต่างกันไปแล้วก็พื้นที่พื้นที่ด้วยพื้นที่ปลูกด้วยมันก็จะไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
เราก็ต้องคอยสังเกตแล้วก็ลองดูว่ามันมันคืออะไรเราจะได้แก้ได้ตรงจุดใช้ใช้ชีวภัณฑ์ได้ได้ถูกต้องมันถึงจะได้ประสิทธิภาพ
อืม แล้วถ้าเป็น อย่างเป็นพวกเชื้อราล่ะครับถ้าอันนี้เมื่อกี้เป็นหนอนละโอเคหนอนเราใช้เชื้อราจัดการมันแต่นี่มันเป็นโรคเชื้อราล่ะครับอย่างพวกรากเน่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ พวกเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่าก็จะเป็นพวกเชื้อราไตรโคเดอร์มา
อืม เอาใช้ไตรโคเดอร์มาได้เลย
ใช่คือมัน
เราเราซื้อมาเป็นเป็นเชื้อแห้งหรือว่าเป็น
เป็นเป็นเป็นหัวเชื้อของมอเกษตรอะครับแล้วเราก็มาขยาย
อ๋ อ อืม
คือ หุงข้าวแล้วก็ขยายแล้วก็มาลด
อ่า
พวกนี้มันจะทำให้โรครากเน่าโคนเน่าแล้วแถมทำให้รากพืชเนี่ยแข็งแรง
อืม อืม อืมก็คือช่วยสองต่อเลย
แล้วมันก็โตได้ดีใช่
อืมเพราะว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยผมก็เห็นพวกชาวสวนผักอื่นๆเขาก็ใช้กันอยู่ค่อนข้างจะเยอะแพร่หลายอยู่แล้ว
ใช่ แล้วถ้าหน้าถ้าหน้าฝนมันจะถ้าผักสลัดอ่ะมันจะมีโรคพวกใบจุดอีก
อืม อืม
พวกนี้มันก็ช่วยได้พวกเชื้อราไตรโคเดอร์มา
อื ม
ก็เหมือนส่วนใหญ่เกษตรอินทรีย์เราจะใช้คุม ป้องกันมากกว่าที่จะแก้ปัญหา
อืม อืม
พวกชีวภัณฑ์นะครับเพราะว่าถ้าแก้ปัญหาคือมันมันเยอะแล้วมันไม่สามารถ
อืม
ไปคุมมันได้แล้วเราจะป้องกันมากกว่าถ้าเราในระบบเกษตรอินทรีย์อะครับ
อืม พวกวัชพืชนี่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะว่าเราถอนเอาได้
อ๋อ ตอนนี้คือที่ที่เนี่ยมันเป็นแปลงแบบยกพื้นอะเรื่องวัชพืชมันก็เลยน้อย
เลย อืม อืมคืออืมอืมอืม
มันจะเป็นแค่ครั้งสองครั้งแรก ครั้งแรกๆเท่านั้นที่เรา
อ๋อที่มันมีเมล็ดเก่า
เราผสมดินใหม่ผสมดินใหม่มันก็ดินพวกนั้นมันก็จะมีพวก
อืม อ่ามีเมล็ดเก่าติดมา
เมล็ด อ่า
มันก็ยังขึ้นอยู่แต่พอนานไปก็ยิ่งน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ
ใช่แต่ถ้า ใช่ใช่เพราะมันเป็นพื้นแปลงยกพื้นแต่ถ้าในปลูกพื้นดินน่ะก็อาจจะมีหน่อย
อืม อืม อืมพวกนั้นก็คงมาได้เรื่อยๆแน่ๆเลย
ใช่ใช่ครับ
โอเคแสดงว่าแสดงว่าวัชพืชไม่น่าห่วงสำหรับถ้าจะทำอินทรีย์
ใช่ ครับ
สิ่งที่น่าห่วงจริงๆก็คือเรื่องของหนอนแล้วก็เชื้อรา
ครับ
ที่เป็นหลักเนาะ
ครับ
ในปริมาณที่เราปลูกขนาดเนี้ยเอ่อแปดร้อยแปดร้อยต้นต่อวันเนี่ย
ครับ
ตลาดที่เราส่งเนี่ยมีตลาดรองรับแล้วไหมครับ
อ๋อตอนนี้คือส่วนใหญ่ผมส่วนใหญ่ผมเป็นน่าจะเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมขายตรงกับลูกค้าปลีก
อ๋อเหรอฮะขายตรงลูกค้าปลีกหมายความว่าเราลูกค้ามาซื้อที่ฟาร์มหรือว่า
ครับ ใช่ก็มีมาซื้อที่ฟาร์มแล้วก็อ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมก็จะมีหน้าร้านอยู่ที่
อ๋อ อืม
เซ็นทรัลสองสาขาครับคือเซ็นทรัลศาลายากับเซ็นทรัลเวสเกต
เซ็นทรัลศาลายา อืม
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีไปเปิดที่อตก
อืม
ครับตอน
ในเซ็นทรัลก็คืออยู่โซนเอ่อโซนท็อปเลย
ใช่
อ๋อก็
แต่ในส่วนที่เป็นร้านอาหารที่ส่งร้านอาหารก็มี
อืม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 
ก็คือมันมันต้องมันต้องมีหลายหลายๆที่อะครับ
อืม
เวลาเราเราเจอปัญหาหรือเจอวิกฤตอะไรมันจะได้
กระจายกระจายกันไปได้เนาะใช่เพราะว่า
ใช่
เอ่อสำหรับผู้ชมที่ดูจ้องชาวไร่ของเราเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยก็เชื่อได้ว่าดูเพื่อที่จะไปทำ
ครับ
นะครับทีนี้การทำเกษตรเนี่ยมันก็คือต้องก็ต้องเพาะได้ปลูกโตได้และสุดท้ายมันก็ต้องขายได้เนี่ยคือสำคัญที่สุดถ้าเกิดว่าทำสองอย่างได้แต่ขายไม่ได้เนี่ยก็คือมันก็ไม่มีความหมายใช่ไหมครับทีเนี้ยแล้วเรื่องการหาตลาดเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับใช่ ใช่
ผักออร์แกนิกซึ่งแน่นอนว่าราคาสูงกว่าผักทั่วไปแน่นอน
ครับ
เรา พอจะมีช่องทางการตลาดยังไงที่พอจะแนะนำได้บ้างไหมครับ
ก็ตอนตอนเนี้ยที่ทาง A Little Farmer เนี่ยครับก็จะมีพวกสื่อออนไลน์
อืม อื
ที่เน้นๆเลยพวกเพจ
ม
Facebook พวก Instagram นะครับแล้วก็
อืม
ไลน์ แอด
อ๋อ
ครับประมาณนี้
ซึ่งซึ่งเราก็จะไปเอ่ออาศัยการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องไปเนาะ
อ่าครับใช่ก็อัปเดตอัปเดตว่าผักตอนนี้เป็นยังไงอะไรเรามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อื ม ตอนเนี้ยช่องทางออนไลน์ ยังมันเราคงยังสั่งไม่ได้มั้งเพราะว่าผักของเราไม่น่าจะทนการขนส่งได้อยู่แล้ว
อ๋อครับตอนเนี้ย ก็มีส่งพวก ระระบบขนส่งก็คือพวก Inter Express
ต้องห้องเย็น ต้องเป็นห้องเย็นเนาะอืม
ใช่ Inter Express ก็สามารถส่งได้แต่อาจจะค่าขนส่งอาจจะสูงหน่อย
อืม ก็ต้องสูงนิดหน่อยนะคุณก็ต้องอ่าแต่ถ้าเราอยากได้ผักที่เป็นออร์แกนิกจริงๆแท้ๆเพราะว่าของเราเนี่ยมีใบรับรองด้วย
ใช่ ครับ ใช่ก็คือ
ใช่ไหมฮะ
ได้ Organic Thailand
อืม อ่าของเราได้รับใบรับรอง Organic Thailand อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าเอ่ออันเนี้ยอยากจะบอกให้คุณผู้ชมเข้าใจนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการดูผักออร์แกนิกเพราะว่า หลายๆคนเลยดูไม่ดูไม่ออกดูไม่เป็นว่าเออสัญลักษณ์แบบไหนคือผักออร์แกนิกกันแน่
ครับ
อย่างเช่นเริ่มต้นเลยสตาร์ทผักอ่าผมเอาเป็นผักทั่วไปแล้วกันที่เราเห็นทั่วไปตามตลาดนัดหรืออะไรทั่วไปตามตลาดสดทั่วไปนะครับพวกนั้นน่าจะไม่ใช่ออร์แกนิกแน่ๆ
อ๋อครับอาจจะเป็นปลูกทั่วไปแบบทั่วไปมีใช้สารเคมีบ้างใช้อ่ายังใช้สารเคมีอยู่ยังใช้ปุ๋ยเคมีอยู่
อืม อ่าเป็นผักทั่วไปใช้สารเคมีบ้าง หรือ อืม อืม
ครับอันนี้
แล้วถ้าเกิดยกขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ขึ้นมาก็จะเป็นพวกที่เป็นสัญลักษณ์ตัว คิว สีเขียวๆครับเป็น
อ่า
จี ไอ พี
อ่าอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นผักปลอดภัย
ใช่เป็นผักปลอดภัย
ใช้สารเคมีอยู่แต่ว่าก็ใช้ภายใต้การควบคุมเป็นผักปลอดภัยนะครับ
ใช่ก็คือจะมีระยะหยุดหยุดการใช้สารเคมีก่อนเก็บเกี่ยวเพื่อให้ผู้บริโภคปลอดภัยจากสารเคมีตกค้าง
อืม ก่อนเก็บเกี่ยวอ่า อืม
แต่ถ้าเป็นออร์แกนิกเนี่ยคือเราไม่ใช้สารเคมีตั้งแต่ต้นกระบวนการผลิตตั้งแต่เพาะกล้ายันเก็บเกี่ยว
ไม่มีเลย อืมก็จากที่เราดูมานะครับก็คือเอ่อจากดินนะครับก็คือเป็นดินเอ่อที่เราผสมขึ้นเองนะครับเอ่อปุ๋ยที่ใช้ก็คือเป็นปุ๋ยปุ๋ยคอกนี่แหละเรียกว่าปุ๋ยคอกแล้วกันนะ
ครับ อ่าปุ๋ยหมัก ครับ
แล้วก็เป็นปุ๋ยหมักที่เราทำเองด้วยเพราะฉะนั้นก็การันตีได้ว่าไม่มี
ใช่ ให้มีสารตกค้าง
การผสมนะไม่ใช่ไม่ไม่มีปุ๋ยเคมีแน่นอนนะครับจนกระทั่งถึงการที่เรียกว่าดูแลเกี่ยวกับเรื่องของแมลงศัตรูพืชพวกนี้เราก็ยังใช้เป็นพวกน้ำหมักหรือใช้เป็นพวกเชื้อราต่างๆ
ใช่ อ่าครับชีวพันธุ์
ที่ชีวพันธุ์อ่าเรียกว่าชีวพันธุ์นะครับมามาดูแลนะครับก็พิสูจน์ได้เห็นนะครับว่าแม้กระทั่งโรงเรือนเปิดโล่งอย่างนี้นะครับก็ทำได้และทำได้ดีด้วยนะครับโอเคแล้วก็ทีนี้ในฟาร์มของเรายังมีอะไรอีกนอกจากผักอีกไหมครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็คือจะมีเลี้ยงไก่นะครับ
อื
ก็คือเราได้ไอเดียว่าเราเราพอเราตัดแต่งผักเนี่ยเราจะมีเศษผักเหลือลงเหลืออยู่
ม อ่าใช่ต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่แล้ว อ่าเราก็เอาเศษผักตัวเนี้ยไปเลี้ยงไก่
อื
ไปเลี้ยงไก่แล้วไก่ไข่เราก็จะมีรายได้อีกทางหนึ่ง
ม อื
ครับ
มโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูไปเยี่ยมคุณไก่ดูสักหน่อยดีกว่านะครับ
อ่าครับครับ
โอ้
กรูเข้ามามันรู้
โอ้มาเลยมาเลยมาเลยโอ้โหเพียบเพียบโอ้เอาอันเนี้ยตอนนี้เราก็อยู่ในโซนที่เป็นจะเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันมันไม่ใช่เล้าไก่อ่ะมันเป็นไก่ที่เลี้ยงแบบ
กันที่ ปล่อยอิสระ
ปล่อยอิสระนะครับเพราะงั้นไก่เนี่ยเขาก็จะแข็งแรงของเขานะครับเขาได้เดินเขาได้วิ่งในที่กว้างๆอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วดูแบบรู้งานมากคือถือผักมาก็คือมาพร้อมกินเลยอันนี้เราให้ได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อให้ได้เลยครับ
โอ้อือหืออือหืออือหือนี่ฮะโอ้โหก็เนี่ยเราก็เห็นนะฮะนี่เราเลี้ยงไว้กี่กี่ตัวครับเนี่ยเยอะพอสมควรเลย
ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบตัว
โอ้โหสามร้อยเจ็ดสิบอ
ตรงใช่ตรงเนี้ยพื้นทืี่ปล่อยประมาณหนึ่งไร่
ม อืม
ครับประมาณหนึ่งไร่
ก็คือก็คือแสดงว่าไก่แต่ละตัวเนี่ยก็มีพื้นที่ต่อตารางเมตรเนี่ยที่ค่อนข้างมาก
ใช่ก็
เนาะ
ก็คือเราเราให้เขาแสดงพฤติกรรมได้เต็มที่
อืม
ก็คือมีการคุยเคลียร์เดินเล่นไปนู่นไปนี่แสดงพฤติกรรมของเขาเต็มที่ให้
อืม อื
ครับ
มอันนี้ก็คือเป็นไก่ไข่ทั้งหมด
ใช่เป็นไข่ไก่ทั้งหมด
อื
ก็คือเราก็แต่อาหารที่เลี้ยงเราก็
ม
ผสมเอง
อ่าใช่ใช่ใช่ทีนี้จะถามว่าไอไอไข่ไก่ที่ได้เนี่ยเรา เอ่อเป็นออร์แกนิกด้วยหรือเปล่า
อ๋อเราเราได้มาตรฐานปลอดยาปฏิชีวนะนะครับ
อ๋อ
จากกรมปศุสัตว์
ก็คือเราไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะเนาะ
ใช่ในในในการผสมอาหารเราผสมที่ฟาร์มมาผสมเองก็คือไม่ไม่ใช้สารเร่ง
อืม อืม อ๋อคือเราไม่ได้มีใส่สารเร่งเอ่อให้ให้ไข่สีสวยไข่แดงแดงแป๊ดอะไรยังไงเราไม่ได้ใช้
อะไรทุกอย่างเลย ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อืมก็คือเราแล้วยาปฏิชีวนะไก่ก็ไม่มีด้วย
ไม่มีเราใช้หันหันไปหาทางสมุนไพรแทน
อืม อ๋อพวกเอ่อฟ้าทะลายโจรอะไรอย่างนี้
พวกอะไรเงี้ยครับเหมือนเกรดเหมือนที่คนคนกินเลยครับใช้เกรดคนกินเลย
อ๋อ อืมก็คือมันก็ป้องกันพวกไข้วงไข้หวัดอะไรให้เขาได้
ครับ ใช่เหมือนทำให้เขาแข็งแรง
อืม ครับ
ต้านทานต่อสภาพสภาวะแวดล้อมพวกอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วพวกเออแล้วเขานอนที่ไหนครับเนี่ยถ้าอย่างนี้
อ๋อครับเดี๋ยวเขา
อ๋อดูทางนี้ อ๋อ มันมันจะมีไข่ออกมาไหมในตอนเนี้ย
มีครับมี
อ๋อมีไข่ด้วย โอเคดูตรงนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นนะฮะก็เป็นอ่าลักษณะของเข่งนี่แหละ
ใช่
เนาะมีเข่งที่ให้สำหรับไข่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราเข่งนี่สังเกตดูแล้วไม่จำเป็นต้องหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะคือเขาเขาไข่ในหลุมเดียวกันได้
ใช่ ใช่ตัวไหนไข่ก่อนเขาก็จะไปไข่ไว้เราก็เหมือนผัดกันครับ
อืม
แต่ผัดกันแต่เราก็ต้องมีปริมาณให้เพียงพอ
อืม เพียงพอเนาะแต่อ่า
ใช่เพราะว่าถ้าไข่ทับกันเยอะๆไข่มันจะแตก
อืมเพียงพอนี่ผมดูนะก็จะเป็นเอ่อร่วมเกือบเกือบร้อย
ครับเป็นเป็นหลักร้อยครับหลักร้อย
เนาะเกือบเกือบร้อยเป็นหลักร้อย
ครับ
นะครับแล้วนี่อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ฮะไข่ที่ออกมา อันนี้ก็คือมันออกได้ตลอดวันไหมฮะเราเราเอางี้เราเก็บไข่ช่วงไหนบ้าง
แล้วเก็บไข่จะประมาณสักสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงนะฮะนี่ให้ดู
สิบเอ็ดโมงแล้วก็หนึ่งรอบแล้วก็ตอนเย็นอีกหนึ่งรอบ
อืมอ๋อก็คือวันหนึ่งเราเก็บสองรอบ
ครับ
อืมแล้วดูไข่นะฮะ เออมันก็
มันก็
สีมันก็สวยดีอ่ะ
ครับ
คือหมายความว่า เราไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้อะไรแต่ว่าเราก็ได้คุณภาพไข่ที่ดีได้นะครับ
ครับ ใช่
อืม แล้วแล้วแล้วไข่เนี่ยคือจุดจำหน่ายเราเหมือนกันไหมครับ
อ๋อไข่เนี่ยก็คือผมมีมีทั้งวางจำหน่ายในท็อป
อืม
ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตครับแต่ในในในแบรนด์ของอีกแบรนด์หนึ่งไม่ใช่แบรนด์ของตัวเองอะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีขายขายขายปลีกที่ท็อปเหมือนกัน
ก็คืออืม อืม
ครับแล้วก็มีลูกค้าปลีก
อ๋อก็คือ
ร้านอาหาร
เอ่ออย่างผักเนี่ย เอ่อเราเราบอกได้ไหมว่าเราขายในอัตราเท่าไหร่ยังไง
อ๋อ ผักอะครับ
อ่า
ในราคาเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ในราคา เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วกันครับประมาณ
อ่า
สองร้อย
โลละ
อ่าเฉลี่ยเฉลี่ยเพราะว่ามันมันมันขายพวกร้านอาหารก็อีกราคาหนึ่งขายปลีกก็อีกราคาหนึ่ง
โลละสองร้อยเฉลี่ยเฉลี่ยนะ อืม อ่าโอเคเราเราไม่ไปเจาะลึกอะไรถึงขั้นนั้นนะครับ
อ่าครับเราเฉลี่ย ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของธุรกิจนะครับ
ครับครับ
แล้วแล้วอย่างไข่ไข่เนี่ยถ้าขายในแบรนด์อื่นหมายความว่าเราขายส่งไปเลยหรือเปล่าฮะ
ครับก็ขายขายส่งไปเลย
อืม
ก็คือประมาณฟองแล้ว ห้าบาทห้าสิบ แต่มันมีแล้วแต่ไซส์อะครับ
อืม อ๋อก็คัดไซส์ด้วย
อ่าใช่ก็คือแต่เราไม่ได้คัดเป็นตาชั่งเราคัดด้วยสายตาเป็น
อืม อืม อืม
เป็นเอส เอ็ม แอล
อืม <laughs> ไก่จิก
ครับ ครับ
อืม
ก็มีตั้งแต่ฟอง แปดบาทก็คือห้า แล้วแต่เกรดของไข่ด้วย
แล้วแต่เกรดของไข่อ๋อซึ่งณวันนี้สามปีจะสี่ปีแล้วเนี่ยเอ่อคุณยุทธมองว่า ก้าวต่อไปของฟาร์มเราเนี่ยสิ่งที่อยากทำเนี่ยคืออะไรอะฮะ
อ๋อผมก็ยัง ทำการขยายต่อให้เพียงพอต่อ พอต่อลูกค้าครับ
อ๋อหมายความว่าทุกวันนี้ไม่พอขายอะฮะ
ก็ใช่ยังยังไม่พอขาย
โอ้คือวันละแปดร้อยต้นเนี่ยตัดทุกวันไม่มีวันไม่พอขายนะครับ
ครับ ใช่
อื
เพราะตอนนี้คนเริ่มหันมาหา
ม
มาดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วก็เหมือนมีความต้องการในตลาดค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ครับ
ก็คือเป้าหมายต่อไปคือเราจะขยายพื้นที่ปลูก
ใช่
เนาะเพื่อให้เสิร์ฟได้ทันความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับ
ครับ แล้ว ใช่ครับ
ทั้ง ทั้งผักและก็ไข่ด้วยหรือเปล่าทั้งสองด้านเลย
อ๋อ ใช่ครับ
อ๋อทั้งสองด้านเลยนะครับก็ทีนี้สมมุติว่าคุณผู้ชมที่ดูเราอยู่เนี่ยสนใจ อยากจะ อุดหนุนสินค้าของเราเนี่ยก็คือช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็ในเพจ Facebook ครับพิมพ์คำว่า
อ่า
A Little Farmer Organic Farm ครับก็จะขึ้นมา
อืมก็จะขึ้นมานะแล้ว
แล้วก็พอมีเบอร์ติดต่อ
มีเบอร์ติดต่อในนั้นเลยเนาะโอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้ด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็
ใช่ใช่ครับ ครับผม
หลักๆก็คืออย่างที่บอกนะครับเซ็นทรัลสองสาขานะครับศาลายากับเวสเกตนะครับในโซนท็อป
ครับ ครับผม ครับ
นะครับตรงจุดนี้ช่วงนี้มีอตกด้วย
ครับใช่เพิ่งมาเพิ่งไปเปิดที่อตก
อืม อตกนี่จะเปิดต่อเนื่องไปเลยไหมครับหรือว่า
อ๋อครับใช่เปิดต่อเนื่องไปเลย
ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับโอเคก็แสดงว่าตอนนี้ก็สามจุดหลักนะสำหรับคุณผู้ชมนะไปติดตาม
ครับใช่ ครับ
ซื้อหาสินค้าที่มีคุณภาพอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับคุณยุทธนะครับที่เปิดฟาร์มให้เราเข้ามาดูมาชมนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็เชิญทางเพจนะครับก็จะสะดวกนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากแล้วก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ครับ